สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมหมอแว่นตานะคะ เคล็ดลับการดูแลปกป้องดวงตามีอะไรบ้าง 1. เช็คสายตาประจำปี เพื่อจะได้ทราบปัญหาสายตา และจะได้แก้ไขทัน 2. ออกกำลังกายเป็นประจำ และทานอาหารที่มีประโยชน์ 3. ควรปกป้องดวงตาจากรังสี UV เมื่อออกไปข้างนอกระหว่างวัน ควรใส่แว่นกันแดดหรือแว่นสายตาที่มีการป้องกันรังสี UV 100% 4. ปกป้องดวงตาจากแสงสีน้ำเงิน ควรพักสายตาจากหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ เมื่อใช้เป็นเวลานาน และควรใส่แว่นที่มีสารป้องกันแสงสีน้ำเงิน 5. หากเริ่มมองภาพในระยะไกลและระยะใกล้ไม่ชัดเจน ควรปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญและรับการแก้ไขปัญหาสายตาทันที ค่ะท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแวะมาได้ที่ร้านหมอแว่นตา สาขาตลาดบางใหญ่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ